สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้แพรรี่มีอาร์ Channel นะคะ ก็ยังอยู่ที่หาด300ยอดนะคะ รีสอร์ทป้าตุ๊นั่นเองนะคะ ทุกคนเช้านี้เราก็มาเก็บดอกจำปีนะคะ ดอกจำปีหรือดอกจำปานี่แหละทุกคน เอาไปทำอะไรนะคะ เพราะมันสวยดีนะคะ ทุกคนแพรรี่ก็เลยเอามาประดับใส่กระด้งนะคะ เนี่ยกระด้งมีผลไม้ด้วยนะคะ ทุกคน สวัสดียามเช้านะคะทุกคน อากาศดีมากๆเลยตอนเช้าเรามาจัดอาหารเช้ากันนี่ดี ตอนเช้าต้องอารมณ์ดีๆนะคะ นี่เลย วันนี้เราก็ยังกินผลไม้เหมือนเดิมนะคะ เป็นมังคุด เงาะ แล้วก็มีกล้วยของคุณหนูมีอานะคะ แล้วเราก็ได้ชงกาแฟมานะคะทุกคนนี่กาแฟใส่ตรงนี้นะคะ กาแฟแก้วเดิมเลยนะคะทุกคน โอเค ชุดเซตอาหารเช้านะคะ กาแฟ ขนมปังและผลไม้นะคะ ในกระด้งธรรมชาติสวยงามค่ะทุกคน อาหารเช้าอร่อยอร่อย ง่ายๆนะคะ แมลงอะไรจ๊ะ แมงอะไรจ๊ะ แมงทับเหรอมีอามาดูแมงอะไร มา Good morning กินขนมปังแต่เช้า เอากินขนมปังแต่เช้าเลย ว้ายอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เมื่อคืนก็นอนหลับสบายมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าลมแรงมากค่ะตรงต้นมะพร้าวแถวนี้นะคะโอ้ยไหวแบบนี้เลย ลมแรงอ่ะ อยู่ติดทะเลอ่ะทุกคนลมแบบยอดเลยดีฝนไม่ตกเมื่อคืนนะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ตกทั้งวันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงเช้านะคะ เนี่ยบริเวณบรรยากาศรอบๆตอนเช้าใกล้ๆรีสอร์ทก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเดินไปข้างในก็จะเป็นที่พักเมื่อกี้มีหมามาเห่ามีอาด้วย นี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงใหญ่นะคะ คือเงียบมากนะคะที่รีสอร์ท300ยอด น้องมีอากินกล้วยนะคะ น้องมีอากินกล้วย โอเคค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีอาให้แพรรี่ด้วยนะคะ เช้านี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ